สวัสดีมิตรรักนักอ่านทุกคนจ้ามาพบกับการัญญะกันอีกแล้ว และก็เช่นเคยวันนี้ในการัญญะก็มีนิยายเซตจากคุณนักเขียน B.crazy มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกัน เนื้อเรื่องเนี่ยจะดูเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนมาฟังรีวิวกันได้เลย กับนิยายเรื่องนี้เลยจ้า Bad Fierceness หมอดุ เรื่องนี้เป็นผลงานจากคุณนักเขียน B.crazy Bad Fierceness หมอดุเป็นเรื่องราวของมุกริน หญิงสาวที่เติบโตมาในบ้านเด็กกำพร้าวันฟ้าใหม่ และเธอยังทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงเด็กในที่แห่งนี้อีกด้วย แต่ทว่าบ้านวันฟ้าใหม่ที่เธอผูกพันนั้นกำลังจะหายไป เพราะว่าบ้านวันฟ้าใหม่เนี่ยตั้งอยู่บนทำเลทองที่จะสามารถสร้างมูลค่าได้อย่างมากมายมหาศาล หากว่าได้สร้างเป็นโรงพยาบาลให้กับเจ้าของที่ดินแห่งนี้มุกรินเธอเลยตัดสินใจไปขอพบกับรักษาการผู้บริหารของโรงพยาบาลอย่างหมอเวชายหนุ่มที่เคยเรียนในมหาวิทยาลัยเดียวกันกับเธอ แม้ว่าเธอเนี่ยจะรู้จักเขาแต่เขานั้นกลับไม่เคยรู้จักเธอ แต่เมื่อการได้พบกันของคนทั้งคู่ข้อตกลงเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เธอคิด เพราะว่าธุรกิจมันก็คือธุรกิจ บ้านเด็กกำพร้านั้นไม่ได้มีเม็ดเงินที่เป็นกำไรต่อนายทุนที่อุปถัมภ์เลยแม้แต่น้อย มันก็เลยทำให้เธอน่ะจนตรอกเพราะเธอเนี่ยไม่รู้ว่าจะสร้างกำไรให้เขาได้ยังไงแต่หมอหนุ่มอย่างเวเนี่ยก็ยื่นข้อเสนอให้กับเธอ หากว่าเธอเนี่ยอยากจะช่วยให้บ้านวันฟ้าใหม่ได้ดำเนินการต่อไปได้ เธอก็จะต้องมีอะไรมาแลกเปลี่ยน มุกรินเนี่ยยินดีที่จะทำทุกอย่างอย่างที่เขาต้องการเพื่อช่วยเหลือเด็กๆในบ้านให้มีที่อยู่ที่กิน และสิ่งที่เขาต้องการนั่นก็คือ เวต้องการให้มุกรินเนี่ยทำหน้าที่เป็นนางบำเรอให้กับเขา แม้ว่าเธอเนี่ยจะไม่ได้อยากทำแต่เมื่อเธอต้องการช่วยเหลือสถานที่ที่เป็นความทรงจำของตนเองให้อยู่ต่อไป เธอจึงเลือกที่จะจำยอมเป็นอย่างที่เขาต้องการให้เธอเป็นแต่มันก็เป็นเพราะความเก่งกาจของเขาที่เปลี่ยนใจให้คนจำยอมอย่างเธอกลายเป็นคนที่ต้องการรสสัมผัสร้อนเร่าได้อย่างไม่ยากเย็นนัก แต่มุกรินไม่มีทางรู้หรอกว่าอุปสรรคของบ้านวันฟ้าใหม่นั้นแท้ที่จริงแล้วไม่ใช่หมอเวที่เป็นคนต้องการปิดสถานที่แห่งนี้ แท้ที่จริงแล้วมันเป็นความต้องการของนักธุรกิจใหญ่และยังเป็นถึงประธานบริหารที่ต้องการสร้างผลกำไรจากที่ดินทำเลทองที่บ้านของเด็กกำพร้านั้นตั้งอยู่อย่างพ่อของหมอเวเองต่างหากเรื่องราวเร่าร้อนสุดเข้มข้นนี้จะจบลงอย่างไร สิ่งที่มุกรินเสียไปให้กับหมอเวจะทำให้บ้านเด็กกำพร้าได้คงอยู่ต่อไปหรือไม่ และหมอเวจะมีไม้เด็ดไว้ต่อกรกับผู้เป็นพ่ออย่างไร มาติดตามความสนุกกันต่อได้เลยจ้า เรื่องนี้นะการัญญาขอบอกทุกคนเลยว่าฉ่ำมากทุกคน ฉากพระนางเนี่ยคือฉ่ำจริงๆ ถึงรสถึงเครื่องมากๆ นอกจากเรื่องราวร้อนจะเข้มข้นแล้วปมที่อยู่ในเรื่องเนี่ยก็ทำให้เนื้อเรื่องนี้ดูสนุกมากขึ้นด้วย คุณนักเขียน B.crazy ยังคงผูกปมของเรื่องได้อย่างเข้มข้นจริงๆ บุคลิกตัวละครน่ะคือมีเสน่ห์มากๆ ตัวละครสมทบอย่างพ่อของพระเอกเนี่ยเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์อยู่เล็กๆ เพราะตอนแรกเนี่ยการัญญายอมรับเลยว่าพระเอกเรื่องนี้เนี่ยทำไมใจร้ายจัง แต่พอเฉลยออกมาแล้วว่ามันไม่ใช่อย่างที่การัญญาคิด ก็คือจากที่หมอเวหล่ออยู่แล้วก็ดูหล่อแล้วก็มีเสน่ห์มากขึ้นไปอีก นางเอกเองก็น่ารักดูอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ แถมยังเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาอีกต่างหาก เป็นนางเอกที่ดูพึ่งพาได้มากๆ บอกเลยว่านิยายเรื่องนี้เนี่ยเป็นนิยายในเซต bad ที่สนุกมากๆ ดราม่าอาจจะไม่ได้หนักหน่วงเหมือนเรื่อง Bad Debt แต่ความสนุกเนี่ยไม่ได้น้อยไปกว่ากันเลยจ้า เอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยใครที่ต้องการหาพระเอกที่ดุเด็ดเผ็ดมันต้องรีบเข้าไปอ่านเรื่องนี้กันเลยนะจ๊ะการัญญะบอกเลยว่ามันดีมันถึงมากๆและถ้าหากใครชื่นชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมเข้าไปอุดหนุน Ebook ของคุณนักเขียนกันด้วยนะและหากว่าไม่เป็นการรบกวนกันเกินไปการัญญาก็อยากให้ทุกคนเอ็นดูช่องรีวิวของการัญญาด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามการัญญาไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า